สวัสดีครับ ตอนนี้มาแนะนำห้อง VIP ครับ มาให้ดูว่าห้อง VIP มันมีอะไรเข้ามั่ง มันสมหวังหรือไม่ ประจำหลักต่างๆนะครับ เนี่ยครับ รวยโคตรรวยเด่น 6 7 2 8 0 5 ออก 0 5 5 ใช่ไหมครับ เบิ้ลได้เรื่องเลยครับ นี่ก็ดับ 10 บน ดับ 165 งวด ดับ 8 9 7 4 0 ออก 0 5 5 ก็ดับอยู่ครับ ดับ 10 บน 337 งวด นี่ 339 แล้วทีนะ ดับ 0 ดับอยู่ครับ อันนี้ก็ 10 บน ดับ 225 งวด ดับ 13827 จนเหลือ 5 กับ6กับ 10 บนเนี่ย 5 กับ 6 นี่ อันนี้ 10 ล่าง เน้น 02 แต่หลักหน่วยผิดครับ นี่หลักร้อยครับงวดก่อนโน่นเด่น 4 ตัวเดียว งวดนี้เด่น 0 ตัวเดียวครับ สำหรับท่านที่อยากจะชมงวดต่อไปว่าเป็นเลขอะไรครับ ก็เข้ามาดูครับ นักเลงหวยว่าจะเข้าต่อหรือไม่ ถ้าไม่เข้าก็ว่ากันอีกทีครับ อย่าใจเสาะ อย่าไอ้ที่ว่าจะต้องถูกจะต้องเข้าทุกงวดนะครับ แต่ที่นี่เข้าอยู่ครับ ยังเข้าอยู่ ถ้าโง่บ้าบินคิดว่าจะต้องถูก 3 ตัวตรงนี่ ก็ฝันไปเถอะครับ บางครั้งมันก็ไม่ครบทุกตัวนะ คนเล่นหวยจริงก็รู้ก็ต้องหาทีละสูตรทีละอาจารย์เอาผสมประสานกัน ถูกหวยได้เงินล้านนะครับ อย่างโง่มากนักที่ว่าจะต้องถูกทุกงวดมันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่อันนี้มันถูกจริงๆ เห็นไหมครับ นี่ 100 0 1 2 มันจนศูนย์ครับ หลักร้อยนี่ชนศูนย์ อาจารย์เน้นศูนย์เลยล่ะ เด่น 10 บน 2 กับ 5 เห็นไหมครับ เมื่อกี้อีกสูตรหนึ่ง 5 กับ 6 มันก็เป็น 5 สิ เห็นไหม นี่ไง มันต้องมีการกัน มีการชนครับ เนี่ยตกถังข้าวสารงวดที่แล้ว 4 กับ 1 มา 4 6 1 วันนี้ 5 กับ 8 ก็ออก 0 5 5 งวดต่อไปจะเป็นเลขอะไรครับ มาดูครับ จะเข้าหรือไม่เข้า เสีย 6 เดือน 1,900 บาท ถูกมากๆครับ ถูกยังกับขี้เลยบอกกันตรงๆนะครับ ตั้ง 6 เดือนเนี่ยถูกได้เงินล้านนะ เลขเข้าแม่นๆนะครับ และขอบอกว่าไอ้พวกใจเสาะไอ้พวกโวยวายเนี่ยอยากเข้ามากับห้อง VIP นี่ไม่ต้อนรับ ต้องการคนจริงใจจริงจังนักเลงพอครับ ผิดแล้วก็มาโวยวายนี่ อย่าเข้ามาเห็นหน้าครับพวกนี้เดี๋ยวจะ ไม่เอาด้วยไม่เอาด้วยครับ มีอยู่เหมือนกันครับอันนี้สู้หนักรวยหนักแต้ม110หน่วย งวดก่อนก็เข้าฮะ4 1แต้มงวดนี้ก็0 5 5ก็0แต้มเห็นไหมครับเนี่ย ลุงเจริญหลักร้อยก็204เมื่อกี้เน้นร้อยตัวเดียวใช่ไหมครับ เห็นไหมนี่10บน5กับ6อ่ะ เนี่ยเอาอะไรมากมาครับแม่นแค่เนี่ย6 เดือน 1,900เนี่ย นี่ไม่รวยนานดับหลักร้อย0369นี่เหลือนะ ดับ4 4 5 2 7 8 5 2 4 7 1เหลือ0369เมื่อกี้ชนให้เหลือ0ตัวเดียวเอาอะไรวะ เห็นไหมแม่นขนาดนี้ นี่ลุงเจริญหลักร้อย304เน้น0เอาหน้านี่หลักร้อยเด่น0เนี่ยครับ มาดูครับนักเลงพอให้พวกโง่บ้าหวังจะถูกแบบทุกงวดนี่ไปไกลๆครับไม่ต้องเข้ามานะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับนักเลงหวยตัวจริงครับใจเสาะใจปลาซิว ไอ้ที่เป็นหนี้มาจากที่อื่นหวังจะมาล้มที่นี่ล้างหนี้งวดเดียวขวัญไปเถอะครับเป็นไปไม่ได้ ต้องดูกันหลายๆงวดหน่อยเข้ามาเลยครับเดี๋ยวเจอกัน มาดูเป็นเลขอะไรนี่เด่นหน่วยล่าง294งวดใหม่นี่ลงแล้วครับลงแล้วไปดูเลย หมดแล้ว อยากจะเข้า VIP เนี่ยมีให้ดูครับ มาดูเลย VIP 6 เดือน 1,900 ถูกมาก ตั้ง6 เดือนนะครับโอนมาเลยบัญชีนี้ครับ ถ้าใจเสาะขี้กลัวเป็นหนี้เยอะหวังจะมาล้างหนี้ที่นี่ที่เดียวไม่ต้องเข้ามานะครับ ไม่รับประกัน แต่ถ้าอยู่ นานๆนะมีสิทธิ์จับถูก3ตัวตรง เป็นหนี้ล้านๆก็จะ มีสิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็อย่างโง่มาทุ่มเทงวดเดียวนะครับไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะครับ จำใส่กะลาหัวไว้ครับเนี่ยอยากจะเข้ามาก็6 เดือน 1,900ครับ ลงทุนหน่อยครับคนคิดก็เหนื่อย เมื่อกี้เห็นไหมครับเอามาให้ดูแล้ว มาตามดูเลขหลักไหนเข้าแม่นๆนะจับ ไปใส่ได้เลยครับโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ มาตามนี้เลย จะนักเลงยินดีต้อนรับก็ไอ้ใจเสาะปลาซิวขี้โวยวายเนี่ยอย่ามาเห็นหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ